YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะคะ เดี๋ยวขอดูรูปเทียบกันนิดนึงนะ มีใครจำเคสนี้ได้ไหมเอ่ยนะคะ ต้องบอกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเนอะนะคะ อันนี้ก็เข้าครบ 6 เดือนแล้วนะคะ หลังที่แก้จมูกไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรอคนเข้ามาสักครู่นะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้แอดมินให้พี่โอเนอะหมุนรอบโชว์ตัวสักหนึ่งรอบค่ะหมุนก็อีกอ่ะ
อืม อ้าวอืมอืมอืม
โอเค นี่นะคะ คนไหนที่มีปัญหาจมูกเล็กจมูกสั้นเนื้อน้อยเนี่ย บอกเลยว่าต้องรอติดตามเคสนี้นะคะ เพราะว่าเคสนี้เนี่ยตรงจุดทุกอย่างอย่างที่แอดมินบอกไปเมื่อข้างต้นเลยนะคะ
อืม
ขอเทียบรูปนิดนึงค่ะ
อืม
อันนี้ของพี่โอเป็นงานแก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำแบบไหนมานะเผื่อใครยังไม่เคยติดตามไลฟ์ก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ตั้งแต่โค้ชเสิร์ฟธรรมดาจนมา open แล้วก็นี่มาแก้ open ค่ะซี่โครงค่ะ
แล้วมันมีปัญหาอะไรทำไมถึงยังต้องแก้แล้วแก้อีกอะไรเงี้ยคะ
อืมมันเหมือนมัน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแข็งอะค่ะเออแล้วก็มันดูมันเหมือนแกนมันบางอืมใช่ค่ะมันเหมือนมันจะทะลุหรืออะไรเงี้ยพี่ก็เลยลองมาปรึกษาดูอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยทั้งเรื่องทรงด้วยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยโนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าทะลุมาเนี่ยอันตรายแน่นอนนะคะมีสิทธิ์เสียโฉมได้เลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความกังวลใจแล้วมารู้จักกับ YKJ คุณหมอกันอะไรได้ยังไงคะ
ก็ดูจาก Facebook ค่ะอืม
ศึกษามานานไหมคะเนี่ย
ก็ระยะหนึ่งค่ะประมาณ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะ
อืมเพราะด้วยตัวเองเป็นคนที่แบบเนื้อจมูกน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทำไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออเหมือนเนื้อมันบางอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้รอบล่าสุดนี่ทำไปกี่ปีนะคะก่อนมาแก้
อืมจำไม่ได้ฮะ4 หรือ 5 ปีอะไรเนี่ย
ประมาณ 4-5 ปีเนาะนะคะ แต่จะมาให้ดูกันค่ะทุกคนค่ะว่ามันมีความบางจริงๆนะคะ
อืม
รูปหน้าตรงเนี่ยไม่มีแฟลชไม่มีฟิลเตอร์ใดๆเนาะนะคะ จะเห็นว่ามันจะท้อนแสงมากๆเลย อันนี้ก็คือไฟสตูดิโอปกติเนาะนะคะ
อืม
เรียกได้ว่าปลายจมูกเนี่ยเล่นแสงมากๆเลย เห็นเป็นแบบว่าใสๆเลยนะคะ และในส่วนของด้านข้างเดี๋ยวหันข้างให้ดูนิดนึงค่ะในรูป โอเคอ่ะ
อืม
ให้ดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่คุณพี่เขาบอกเลยว่าจมูกเนี่ยค่อนข้างตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ เล็กน่ารักมากๆเลยนะคะ
อืม
อันนี้คุณหมอก็ปรับมาให้นะคะ อันนี้ใช้เป็นซี่โครงตัวเองไหมคะ
ใช่ค่ะ
กังวลไหมว่าต้องใช้ซี่โครงตัวเองคุณพี่
อืมไม่กังวลแล้วค่ะอืม
ไม่กังวลเลยใช่ไหม
อืมเมื่อเคยใช้หลังออกหลังใบหูไปแล้วใช่ค่ะ
นี่นะก็มั่นใจว่าเป็นของของเรายังไงก็แบบปลอดภัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้ครบ6เดือนแล้วค่ะหลังจากที่ทำจมูกมาเนาะเป็นยังไงบ้างคะชอบไหมเอ่ย
อืม อืมชอบค่ะก็เหมือนจมูกเราเองปกติไม่มีปัญหาอะไรๆค่ะแล้วมีแต่คนชมค่ะว่าดูหน้าหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วตอน6เดือนกับตอน3เดือนนะคะมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
3 เดือนมาจมูกยังบวมอยู่บางทีก็มีแบบมันดูบวมๆก็อาจจะต้องมีมาให้หมอดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมียังเหมือนยังอักเสบอยู่ข้างในอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเราแก้ อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
นะคะภายในเนี่ยถึงจะแบบว่าข้างนอกจะดูปกติแล้วข้างในคุณหมอก็จะต้องตรวจอยู่เสมอเนอะนะคะ
ใช่ค่ะ
นัดมา follow กันบ่อยค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวอย่างของเราเนี่ยก็ต้อง3วันมาตลอดเลยเนอะคุณพี่เนอะ7 วัน14วัน1เดือน3เดือน6เดือนนะ
อืม ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าคุณหมอเนี่ยดูทุกระยะเลยแล้ววันนี้ก็ได้พบกับคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณหมอว่ายังไงบ้างคะมา follow up ครั้งนี้
ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะแผลดีค่ะปกติดีอืมเพียงแต่ตอนวันนี้อาจจะเป็นหวัดนิดนึงเสียงมันก็เลยอูอินหน่อย ค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติไหมมียัง
ได้ปกติเลยค่ะ
หลายคนกังวลว่าทำซี่โครงไปจะใช้ชีวิตยากใช้ชีวิตลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไม่นะคะหลังประมาณเดือนหนึ่งพี่ก็ออกกำลังกายปกติได้เลยค่ะเล่นเวทยกอะไรเงี้ยค่ะไปวิ่งไปอะไรได้หมดค่ะไม่มีปัญหาอะไร
นี่นะคะสายรักสุขภาพสายยิ้มเนี่ยไม่ต้องกังวลนะอย่างของคุณพี่1เดือนก็ไปได้แล้วเนอะนะคะ
ได้ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วระยะการบวมล่ะเผื่อใครกำลังสนใจว่ามันบวมประมาณกี่วันอะไรเงี้ยถึงจะแต่งหน้าได้ออกจากบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงแรกก็คงต้องให้ระยะเวลามันหน่อยเพราะว่าของพี่เป็นเคสแก้เนาะอาจจะประมาณสัก ประมาณช่วงเดือนแรกอะค่ะอาจจะแบบก็อาจจะพยายามไม่ค่อยแต่งหน้ามากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมีบ้างอืม
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกของพี่เป็นงานยากด้วยเป็น
ค่ะ
Open แก้ Open ด้วยนะคะ
อืม อืมใช่ค่ะ
แล้วที่ YKJ การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
งานดีค่ะก็ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างจมูกบวมหรือบางทีแบบไป พอดีมีช่วงนึงที่ไปใส่แว่นมาก่อนถึงเวลามันก็เลยมันมีอักเสบมีอะไรเงี้ย ก็เข้ามาให้น้องดูว่าปรึกษาดีค่ะ ถ้าทานยา
ฝีมือของคุณหมอกันเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะคุณหมอดูแลดีค่ะคุณหมอดูแลตลอดอายุการใช้งานค่ะมีปัญหาอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
นี่นะคะก็มาให้ดูกันสำหรับเคสระยะ6เดือนที่ทำ open แล้วก็แก้ open กับคุณหมอกันนะคะ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจนะทำ open มาแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ happy เนาะก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะก็มารับฟังคำปรึกษาจากคุณหมอได้หรือว่าถ้าใครยังไม่สะดวกเดินทางมาที่คลินิกก็สามารถทัก inbox มาก่อนได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวแอดมินกับคุณพี่ขออนุญาตลากันไปก่อนเดี๋ยวให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แก้อยู่แนะนำหน่อยค่ะ
ก็ถ้าใครอยากจะเสริมอะ <coughs> ถ้าใครอยากจะเสริมใหม่ก็ มาติดต่อทางนี้ได้ค่ะหรือจะมาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อกับคุณหมอได้เหมือนกันค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยว <laughs> อาจจะไม่สบายนิดนึงวันนี้นะคะก็เดี๋ยวคุณพี่เขาจะไปเลเซอร์แผลเนาะนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ